น้องแพรวารอดชีวิตหนูน้อยหนึ่งเดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ศูนย์เด็กเล็กหนองบัวลำภูจากกรณี 10 ตำรวจเอก ปัญญาคำราบอดีตผบ.หมู่บสภ.นาวัง และถูกไล่ออกจากราชการและได้ไปในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.อุทัยสวรรค์อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภูเหตุเกิดเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ 6 ตุลาคม ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเพจ Facebook รายหนึ่งได้เปิดเผยภาพหนูน้อยหนึ่งเดียว ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้น้องคงจำเหตุการณ์นี้ติดตามไปจนโตพระคุ้มครองนะลูกนะ บุญรักษามากลูกน้องแพรวารอดปลอดภัยอีกหนึ่งคน ล่าสุดได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งออกมาโพสต์ข้อความหลังมีเหตุดังกล่าวโดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า บุญรักษามากลูกหนูรอดปลอดภัยเพิ่งเห็นว่าลูกไม่สบายดีก็วันนี้ล่ะ หนูเป็นหวัดไม่ได้ไปโรงเรียน